Honda Civic FC ตัวท็อปที่หันราคาออกไปเกือบครึ่ง พร้อมส่วนลดอีก สองหมื่น คันนี้จะเหลือราคาเท่าไหร่ไปดูกันเลยค่ะ กับ Honda Civic FC หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ แล้วมีการ minor change มาเรียบร้อยแล้วด้วยไฟหน้าได้เป็นแบบ
ไฟ
Full แอล อี ดี เลยนะคะกระจังหน้าเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะ
กระ
แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ อาร์ เอส แบบนี้ ด้านข้างนะคะ เป็นล้ออัลลอยสี two-tone ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกล้อง Honda Lane Watch ให้เรียบร้อยแล้วด้วยด้านท้ายไฟท้ายเป็นแบบ
ด้าน
แอล อี ดี Guide นะคะเสาอากาศครีบฉลาม
มี
shark fin และก็มาพร้อมสปอยเลอร์ทรงสปอร์ตมีเซ็นเซอร์หลัง
มี
สอง จุดนะคะกันชนท้ายได้แบบชุดแต่งโครเมียมด้วยนั่นเองภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงนะคะได้จอกลางขนาด
ภาย ได้
เจ็ด นิ้วพร้อมระบบ Apple CarPlay นะคะคันนี้ขับเฉลี่ยมาแค่ปีละ
แล้ว
สองหมื่น โลเท่านั้นเอง และคันนี้นะคะ ราคาจากป้ายคุณผู้ชมค่ะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่ดูมาจากคลิปนี้รับส่วนลดทันทีไปเลย สองหมื่น บาทนะคะ ราคาเหลือเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับค่างวดผ่อนแค่เดือนละหมื่นต้นๆเท่านั้นเอง ใครที่สนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ